สวัสดีค่ะ แอดมินขอแจ้งข่าวหนังสือเสียงเรื่องใหม่นะคะ จำเลยชีคครรภ์เถื่อนจะวางแผงคืนนี้เวลาหลังเที่ยงคืนที่ เม็บมาร์เก็ต ดอท คอม ค่ะ หลังจากแจ้งรายละเอียดหนังสือเสียงแล้ว ท้ายคลิปนี้มีตัวอย่างเสียงของบทที่ เก้า ร้ายเพียงรัก ให้ได้ลองฟังกันด้วยนะคะ ผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดได้ที่ เม็บมาร์เก็ต ดอท คอม ในราคาโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยสิบเก้า บาท เป็นเวลา เจ็ด วันหลังวางแผงค่ะ เริ่ม ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณค่ะ
บทรักร้อนแรงจบไปแล้วทว่าชีคหนุ่มยังคงกอดร่างบอบบางเอาไว้แน่น ความรู้สึกหวงแหนเป็นเจ้าข้าวเจ้าของหญิงสาวบริสุทธิ์ดุจน้ำค้างบนยอดหญ้าเข้ามาแทนที่ความเกลียดชังที่เขาพยายามยัดเยียดให้หัวใจมาโดยตลอด ทำไมเธอไม่บอกฉันว่าเธอบริสุทธิ์ เขากระซิบถามที่ข้างหูก่อนจะหอมแก้มนวลฟอดใหญ่ จะมีค่าอะไรคะในเมื่อพูดไปท่านชีก็ไม่เคยเชื่อ อีกอย่างฉันไม่อยากให้ใครมาทำดีกับฉันเพียงเพราะว่าฉันเป็นสาวบริสุทธิ์ สิ่งนี้มันไม่สามารถวัดได้หรอกนะคะว่าใครดีหรือเลว หญิงสาวน้ำตาเอ่อหน่วยตาพยายามสะบัดตัวออกจากอ้อมกอดทว่าชายหนุ่มกลับกอดเธอเอาไว้แน่นนับจากนี้เธอเป็นผู้หญิงของฉันพิมไพลิน เธอต้องเป็นผู้หญิงของฉันตราบจนลมหายใจสุดท้ายของเธอ ท่านชีไม่มีสิทธิ์มาบังคับฉันหญิงสาวตวาดแหวอย่างเหลืออด เธอเกลียดเขาเกลียดความอ่อนหวานช่างออดอ้อนของเขาเกลียดอารมณ์ร้ายแปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายของเขาเกลียดจนปวดแปล้มหัวใจเหลือเกิน ฉันขอโทษ หญิงสาวนิ่งเงียบไม่คาดคิดว่าจะได้รับคำขอโทษจากเขา ขอโทษเรื่องอะไรคะ ในเมื่อคนผิดคือฉัน ฉันเป็นคนขโมยเพชรอัลมัสของท่านชีคไป และไม่รู้ว่าจะตามเพชรอัลมัสมาคืนท่านชีคได้อย่างไร หญิงสาวเสียงเครือคล้ายจะร้องไห้น้ำตาที่ทำท่าจะหยาดหยดไม่ไหลออกมาเมื่อมือหนาลูบลงบนศีรษะของเธออย่างปลอบโยน ไม่ต้องกลัวไปสาวน้อย เพชรที่เธอได้ไปคือของปลอม พิมไพลินนิ่งเงียบ คำว่าของปลอมดังก้องอยู่ในหัวจนแทบไม่ได้ยินคำพูดต่อจากนั้นของชิครักชานเธอโดนหลอกโดนหลอกมาตลอดเลยหรือเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะเลี้ยงดูเธออย่างดีที่สุดชิคหนุ่มกอดรัดร่างบางที่ทำท่าทางขัดขืนแต่เมื่อเจอสัมผัสลมไร้เจนจัดของเขาสาวน้อยก็ยอมโอนอ่อนในที่สุดเขาร่วมรักกับเธอครั้งแล้วครั้งเล่าแน่นอนว่าครั้งต่อๆมาเขาไม่ได้ป้องกัน ในเมื่อเธอได้พิสูจน์แล้วว่าเธอเป็นสาวบริสุทธิ์ไม่เคยผ่านมือชายเพราะว่าเขาคือชายคนแรกของเธอ